หมดปัญหาการโดนโกงและการโดนเกรียน ID เพียงแค่เข้ามากลางกับแอดเอกพัฒน์ชูจิต แห่งกลุ่ม One Piece Bounty Rush Thailand กลุ่มนี้มีสมาชิกมากกว่า 100,000 คน รับกลาง 24 ชั่วโมง และมี ID ดองเพชรราคาถูกจำหน่าย ของแท้ต้องแอดเอกใจเกเรเท่านั้นครับ ลืมบอกไปลิงก์อยู่ใต้คลิปนะจ๊ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมคลิปนี้เรากลับมาอยู่กับคิงนักแสดงมือหนึ่งนะครับผมนะก็คือเป็นวิ่งแดงนะครับผมตัวละครนี้อยากกลับมาทำคลิปมากๆเลยให้เพื่อนๆได้ดูนะครับผมสำหรับใครที่ปั้นตัวนี้อยู่นะครับมีคนตั้งถามมานะครับผมบอกว่าพี่ต้อ meta นี้คิสรอแล้วเนี่ยคิงยังเก่งอยู่เปล่านะครับผมนะในช่วงที่เขาเข้ามามันเกรียนมากนะครับผมแต่ตอนนี้มีตัวละครที่เก่งกว่าเขาแล้วไงก็คือเป็นพวกคิสรอนะครับผมแต่แน่นอนก็ประโยชน์ของเขาเนี่ยยังเหมือนเดิมนะครับผมในการไปธงกลางที่ไวมากที่สุดแล้วก็ถ้าเพื่อนซ้อนไวก็จะไม่เสียธงกลางด้วยนะ นะครับผมดังนั้นถ้าทีมคุณมีคิงเนี่ยจำเป็นที่ต้องมีคนไป cover ธงกลางนะคือผมเล่นหลายๆแมตช์เนี่ยแม่งผมเป็นคิงผมไปดึงเว้ยพอไปดึงเสร็จเพื่อนแม่งไม่เติมเว้ยพอเพื่อนไม่เติมผมก็เรียกได้ว่าดึงฟรีเลยนะครับผมเสีย damage ไปเลยนะครับบางทีผมก็เลยไม่ไปกลางแม่งเลยรำคาญนะ <laughs> โอเคสำหรับคิงผมใช้เซตนี้นะครับผมดึงธงไม่เร็วหรอกแต่ว่ามีเรื่องของกลุ่มโจรสลัดร็อกที่ทำให้เขานะครับผมดึงตรงกลางเสร็จเนี่ยอยู่คนเดียวเขาจะไม่ตายนะครับผมเพราะว่าเพิ่มลด damage ไป 10%นะครับผมนะแล้วก็ buff def ไปด้วยในเมื่อใช้ skill 2นั่นเองนะครับโอเคแล้วพลังป้องกันนะครับผมใส่เป็นพันๆนะครับผมนะในส่วนของ op นะครับผมทำให้เขาถึกขึ้นดึงธงเสร็จไม่ต้องการไปต่อนะครับผมบินไปต่อทันทีนะไม่ต้องการเสียเวลานะครับผมให้เพื่อนไปเติมแล้วกันผมจะเล่นแนวนี้นะครับผมแล้วเพื่อผมเล่นแนวนี้ถ้าทีมเข้าท่านะผมจะได้5ธงทันทีนะครับผมโอเคนี่คือเรื่องราวของคิงนะครับผมจะเล่นให้ดู step จำไปใช้กันได้นะจ๊ะไปดูค่า sup กันนะ โอเคสำหรับค่า sup ได้162นะครับผมใช้ในส่วนของแท็กโซออนแล้วก็โลกใหม่นะครับผมเหมาะกับสีแดงมากนะครับยุคนี้นะผมสามารถทำได้เลยทีเดียวนะครับผมนะซึ่งทำไมต้องใส่โซออนด้วยพี่ต้อเพราะผมอยากให้มันถึกไงในธงกลางถ้าสีฟ้ามาตีเราเราก็จะรอดนะครับผมตัวละครที่ผมกลัวจะมี2ตัวสำหรับคิงนั้น1ยามาโตะนะครับผมหมัดฟ้านะแล้วก็ลูฟี่นี่ถ้าโดนคือตายเลยนะครับผมสู้ไม่ได้นะ นะครับผมโอเคเดี๋ยวผมเล่นดูสำหรับแนวทางการเล่นคิงในยุคนี้ครับ ใครที่กำลังมองหา ID ดองไปเปิดกาชาผมมีเว็บมาแนะนำนั่นก็คือ Zombie Rush นั่นเองนะครับผมเป็นเว็บสุ่มกาชาราคาเริ่มต้นเพียงแค่10 บาทซึ่งคุณสามารถลุ้นรับ ID ดอง 5,000 เพชรในราคาถูกสุดๆรวมไปถึงตัวละครระดับ Extreme ใน ID ด้วยโอ้โหคุ้มขนาดนี้นะครับผมมีทั้งระบบ iOS และ Android ไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปไปกดกันได้เลยนะจ๊ะ มาตาแรกกันนะครับผมอยู่กับด่านเดโรซาด่านนี้คิงหอมหวานมากเลยนะครับผมนั่นนี่ไงมาตรงกลางก่อนโอเคตอนนี้เราจะ buff def เห็นไหม skill นะครับผมแต่อย่าตัดเลือดอัวอย่าตัดเลือดอัวถอยออกมาก่อน <laughs> เห็นไหมผมไม่กันดงนะผมให้เพื่อนซ้อนเอานะครับผมโอเค ระวังอุ้ยมีนิวเคลียร์ด้วยนะครับผม <laughs> เป็นเบบี้ไฟนะโอ้เบบี้ไฟนี่น่าจะไหวอยู่ครับหลบก่อนไม่เป็นไรนะครับผมพยายามจะบวกน้อยนะหามุม bug หลบเอานะครับผมสำหรับคิงนะเล่นอย่างเงี้ยป่วนจริงนะครับผมป่วนเลยนะเน้นดึงศัตรูอะไรประมาณนี้นะครับผมโอ้โหไอ้นี่เฮ้ยมีแม่ใหญ่ด้วยหลบก่อนบินทมินไปทงนี้มาแล้วจ้าเห็นไหมครับผมพยายามแบบดึงบินไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ดึงทมินไปที่เรียบร้อยนะมันจะย่น cooldown skill 2คุณเห็นไหมเวลาดึงเสร็จนะแล้วก็ไปอย่างนี้ต่อนะครับผมแต่ว่ารู้สึกว่าหมั่นไส้ช็อตเหรอช็อตไงวะนี่เอาได้ดึงเฉยโอ้โหอย่างนี้สวยครับถ้าเพื่อนเติมอย่างนี้คิงเล่นง่ายฮะถึงบอกว่าถ้ามีคิงเนี่ยคุณอยากให้คิงคุณดึงศักยภาพออกมานะดึงธงให้นะคุณควรจะ cover เขานิดนึงนะครับผมพอเขาดึงเสร็จเนี่ยเขามีโอกาสตายสูงนะต้องบอกเลยนะครับผมดึงไปที่เรียบร้อยมาแล้วโอเคอู้ไอ้นี่ไงเย็กเหรอเย็กเหรอไม่โดนยัดหน้าไปนะครับผมส้นเท้าบาจาเว้ย <laughs> โอเคหาจังหวะนิดนึงนะไม่ต้องรีบนะ ยังไงยังไง เขาจะดึงไหมเขาจะดึงไหม <laughs> เขาไม่กล้าดึงเฮ้ยเฮ้ยโอ้ลนลนลนไงเมื่อกี้ก็โดนแล้วชนแม่งเลยตูมเรียบร้อยครับผมดับเครื่องชน <laughs> อุ้ยกดโกรธกดโกรธไหมนะคนไทยด้วยกัน โดนเมเซอร์รักษาหน้าใส หน้าใสไปเลยฮะเมื่อกี้จังหวะ <laughs> แต่ธงยังตามนำยังนำอยู่นะเห็นไหมฮะเล่นเชิงป่วนนิดนึงนะผมคิงบอกเล่นให้ศัตรูกดโกรธเล่นไงเนี่ยฮะพี่ตอนสอนหน่อยจะมาชนแม่งอีกทีหนึ่งเลย <laughs> คิดรอมาว่ะ เออคิดรอเมื่อกี้นี่ว่ะ <laughs> อู้โดนเฮเวนลี่ หลบดีๆไม่ไงเอาไม่โดนไขแล้วหนีก่อนหนีก่อนโอ้โหเนี่ยครับผมถ้ากันธงสภาพนี้นะพยายามแบบยื้อกันธงในสภาพไม่ดีเลยนะผมถอยมา นี่ครับผมติดไอ้นี่แล้วนะติดฐานะไปแล้วนะครับผม โหไคโดมันในนี่วะ จะแพ้ปะเนี่ยดูแล้วแต่จะแพ้ skill หนึ่งมาไม่ทันนะครับผมระวังนิดนึงระวังนิดนึงโอเคนี่มันดอน เข้าธงดื้อๆโอ้โหดึงไม่ได้นี่โอ้โหโดนแห่นะครับผมนะ โอ้โหกัปตันไปทำกับผมอย่างงี้ ล้อเล่นชนแม่งเลย <laughs> ดีแกเลยก็ดึงโอ้ดึงได้ด้วยนะครับผมโอเคมันโอ้โหปวดนะผมว่าปวดอยู่นะแต่เพื่อนมา cover ไอโซโลตัวนี้มาช่วยผมหลายทีละโอเคครับจบไปครับสำหรับแมตช์แรกครับไปพบแมตช์ที่2กันครับ มาแล้วครับตาที่สองแล้วผมที่บอกนะเล่นแนวป่วนนิดนึงนะครับผมก็คือดึงเสร็จแล้วเราก็ไปต่อเลยนะนี่ดึงนะครับผมตอนนี้เรายังมีเดฟเราจะกันธงได้แป๊บหนึ่งนะสำหรับคิงโอ้โหโดนลูกสนนะครับผมนะไอตัวนี้เก่งอยู่นะครับผมนะไออุซบนะครับผมเราไม่ค่อยเจอในแรงเท่าไหร่แต่บอกเลยว่าตัวนี้โคตรโหดนะครับผมถ้าคนเล่นเก่งนะ โอเคถอยมาก่อนนะ ตอนนี้คือเราไม่มีธงไปนะครับผมไม่มีธงไปเราขออยู่ตรงนี้ก่อน โอเคเขาดึง พุ่งไปเลยปังโอ้โหโมเน่ทีเดียวอะไรครับเนี่ยโมเน่แตกโอเครีบดึงครับรีบดึงให้จบนะเห็นไหมพยายามไปธงอื่นเลยนะครับผมโอ้ยคิงมาวะ คิงมาผมโดนแน่เลยกระโดดดอททมินน่าได้ด้วยนะครับผมโอเคจังหวะนี้โดนแลกไปไอ้น้องอุ้ยอะไรเนี่ย <laughs> หมัดแม่นาคโอ้ โดนหมัดแม่นาคเรียบร้อยเนี่ยครับผมกลัว ผมบอกแล้วผมกลัวลูฟีดนะครับผมนี่บินหนีไปกันโอ้โหเนี่ยเครื่องแบบอะไรนะน้ำมันหมด โอเคครับกันไปนะจ๊ะ ในคิงตัวนี้ใช่ไหมหลบออกมาระวังเขาบินนะครับผมโอ้โหแม่งชนผมอีกไอ้นี่โอ้โหลูฟี่มันโซนนะผมระวังนิดหนึ่งลูฟี่ผมไม่บวกเลยแล้วกันผมไม่บวกผมไม่เข้านะคือเล่นคิงเนี่ยบางคนแบบ มั่นใจในตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมกระโดดไปเลยนะแบบอารมณ์ประมาณว่า <laughs> แบบชนลูฟี่เลยไม่จำเป็นนะไม่จำเป็นเลยนะนี่เห็นไหมหนีนะผมบินหนีโอเคบินติดอยู่นั่นแหละไอ้บ้าติดอยู่นั่นแหละ อู้ตรงนี้ถ้าเขาไม่เติมเกรดนี่ผมบอกเลยชิลเลยดึงเร็วนะครับผมคิงเห็นไหมผมไม่ได้ใส่สีดึงธงนะไม่ได้ใส่ดึงธงมันดึงเร็วอยู่แล้วนะครับผมแต่ถ้าเป็นเกรดธงบิ๊กมัมนั่นอีกเรื่องหนึ่ง ไม่ไงเหยียบหน้าเลยบาจาเทวะนะครับผม <laughs> นั่นมันคนละชื่อคนละตัวแล้วนะ อู้โดนแห่นะจ๊ะ 1-0 ชนะไปนะครับเห็นไหมชนะ5ธงแค่คุณบินไปธงอื่นกันนั่นแหละนะครับผมยื้อไปนิดหนึ่งนะครับผมนะโอเคครับพบกับแมตช์สุดท้ายกันครับ ตาสุดท้ายครับผมกด subscribe ให้เป็นกำลังใจให้หน่อยนะจ๊ะนะครับผมนะจะได้เล่นเรียกว่ามีกำลังใจในการทำคลิปนะครับผมดึงทมินธงกลางอีกแล้วนะครับผมนะคลิปนี้มีแต่ธงกลางโอ้โหโดนตัดเลือดเห็นไหมเพื่อนเติมนี่ผมยิ้มเลยนะเห็นไหมเพื่อนเติมครับจบครับตอนนี้ได้3ธงฮะผมก็ไม่รีบละ ผมไม่รีบไปไหนละโอเคมีใครจะมาธงบ้านเนี่ยโอ้โหเป็นยามาโตะโอ้โหแม่งยามาโตะนี่เก่งนะผมไม่ไหวนะครับผมคิงแพ้อยู่นะ สู้ไม่ได้โอ้โหโดนอะไรเยอะแยะ โอเคมันกด skill ไปแล้วนะครับผมถอยถอยถอยนี่มันเดินมาเอาผมเลยเหรอขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> โอเคตรงตามแล้วนะเดี๋ยวเราเดินเกมนิดนึง บิ๊กมัมไม่เอานะครับผมเสียเวลาบิ๊กมัมโอเคพุ่งชนเลยไม่ไงแล้วก็ไปตรงบานนะจ๊ะอู้ใครว่าบิ๊กมัมนะครับหลบกับหลบก่อนโอเคระวังนิดนึงแล้วก็บาทานะครับผม โอ้ยโดนนะ อ้าวสวยครับผมขอบคุณแชงครับนี่ผมเน้นป่วนเน้นป่วนโอเคเดี๋ยวเราจะอ้อมไปดึงก่อนนะมีธงว่างไงมีธงว่างเราก็ดึงก่อน เห็นไหมธงนู้นเหมือนเขายังไม่เติมใช่ไหมเติมโอ้โหเติมแล้วนะครับ บอลไม่เติมก็แย่แล้วอ๋อมีตัวล่องหนโอเคครับเขาไม่กันธงนะเราก็ยืนเป็นบอยแบนด์เลยนี่เฮ้ยทำอะไรกันไอโดไอ้ว่าก็แห่อะไรด้วยดิ <laughs> ยืนเป็นบอยแบนด์เลยนี่ศัตรูมาแชงบอกต้องมาช่วยเนี่ย อะไรเนี่ยเอาหนีก่อนเดี๋ยว <laughs> มั่วไปหมดเฮ้ยถึงเวลาแล้วเฉิดฉายทมินนี่ <laughs> บินโอเคครับอย่างนี้เราเป็นตัวฟรีนะเราเป็นตัวฟรีแล้วเราสบายๆนะครับผมแคคเกอร์อะไรก็สู้ยากนะเดี๋ยวพยายามหนีก่อน <laughs> เมื่อกี้แม่ยืนเป็นบอยแบนด์เลยนี่ ยังกระถ่าย cast งานโอเคดึงนะผมนะ เรียบร้อย5ธงชนะอีกแล้วมั้งเนี่ยดู <laughs> สภาพเหมือนชนะ5ธงอะไรครับรอไม่ให้ดึงอุ้ยช้ำจริงๆโอเคครับงั้นก็บินหลอกล่อโอ้โหแชงมา cover เห็นไหมคือถ้าเกิดสมมุติว่าเรานะเราแบบมีคนมา cover เนี่ยชนะ5ธงแน่นอนเห็นไหมชนะแหละจบไปนะผมขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะก็พบใหม่คลิปหน้าครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ